สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Stay Alive เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้มันก็จะออกแนวคล้ายกับเกม Last Day on Earth เลยนะ นี่โอเค เดี๋ยวเราจะจัดการซอมบี้ตัวนี้กันนะครับ โอ้โห ซอมบี้อยู่ในบ้านนะ เฮ้ย ซอมบี้ในเกมนี้เขาเรียกว่า Walker เหรอ เฮ้ย คล้ายๆกับซีรีส์ The Walking Dead เลยนะครับ เขาเรียกซอมบี้ว่า Walker เราสามารถปรับกราฟิกได้ด้วยนะครับ นี่ มันก็จะมีการตั้งค่าอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ปรับกราฟิกเป็น High เลยแล้วกัน เอาแบบสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีการเติมเงินอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ นี่สูงสุดก็มีการเติมเงินประมาณ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น rate สูงสุดเลยอุ้ย3,000 ก็มี <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับ ใครที่เป็นสายเติมก็เติมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเรานะ โอเค ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มา เราสามารถใช้หมัดได้ด้วยนะครับ หมัดเปล่านะ ต่อยซอมบี้ เดี๋ยวเราจะค้นซากรถดูนะครับ ไม่ใช่ซากรถดิ มันเป็นรถนะครับ แต่เราต้องซ่อมรถอะไรอย่างงี้นะ มีเบอร์รี่ให้เราเก็บนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมากินเบอร์รี่กัน รู้สึกหิวนะตอนนี้ โอเคครับ นี่ กราฟิกภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้อยู่รอบๆอีกหรือเปล่านะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะจัดการตัวนี้ก่อน อ่ะใช้หมัดเปล่านั่นแหละต่อยต่อย <laughs> ต่อยซอมบี้โอ้โห เข้าทีละสอง damage เบามากเลย โห นี่เราต้องใช้ฮาคิเกราะอะไรมั้งเนี่ย หมัดปกติคือเบามากนะครับ โอ้โหทำอะไรแทบไม่ได้เลย นี่ ตรงนี้คือเสาอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองแตะดูดิ Tower โอเค มันเป็นป้อมปราการอะไรสักอย่างหนึ่งนะเฮ้ย ซอมบี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ฟาด ฟาดเข้าให้โป๊ะโป๊ะ Walker ใช่ไหม มีเชือกนะครับ เก็บเอาไว้นะ โอเค เข้าไปนอนได้ไหม อยากนอนอะ แต่ลืมไปนะครับว่าไม่มีเตียง เฮ้ยนอนตรงโซฟาได้ปะ นี่ตรงนี้มีที่ออกกำลังกายด้วยนะครับ ยก weight ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะค้นกล่องอันนี้ดูก่อนนะครับ เฮ้ย ของเยอะเลย โอเคครับ รับทั้งหมดนะ take all use เลยแล้วกัน โอเคครับ use นี่ โอ้ย มีของให้เราเยอะเลยนะครับ มีอาหารด้วย สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราจะใช้ปืนกันนะครับ โอ้ย สุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างนอกกันนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ Here we go สวัสดีน้องกวาง มาไปกันเลย exit เอาจริงผมก็ค่อนข้างชอบเกมแนวนี้เลยนะ Forest Road ถนนป่าอย่างเงี้ยเหรอ ไปจุดไหนดี คือบางที่มันก็ยังไม่ปลดล็อกให้เรานะครับ เพราะว่าเราเลเวลไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเลยนะครับ ขี้เกียจเดินนะ <laughs> ถ้าเดินนี่ก็คงอีกนานนะครับ ถ้าเราวิ่งก็ประมาณ5วิเอง enter แต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยเราก็จะเสียพลังงานนะครับ แต่ถ้าเราเดินเราจะไม่เสียอะไรเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องระวังตัวให้ดีนะ อุ้ย ผมว่าเกมนี้เราก็น่าจะมีโอกาสเจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ คือมันก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะ เป็นไงล่ะนะเดียวจอด อุ้ย มีคนแขวนคอตรงนี้ด้วย โอ้ย คือเขากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับ แต่ผมจะประหยัดกระสุนแล้วกันนะ พยายามไม่ใช้ปืนนะครับ ผมจะใช้แค่ตอนจำเป็นพอแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราไอ้ตัดตรงนี้ได้ไหม ตัดเสาไม่ได้นะครับ โอเค เฮ้ย ซอมบี้มาแล้ว Walker เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีซอมบี้ด้วยนะครับ เฮ้ย มันอยู่ในบ้านนะ โอ้โห คิดถึงซีรีส์ The Walking Dead เลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเกมนี้มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ซีรีส์ The Walking Dead หรือเปล่านะ ชิบหายแล้ว ซอมบี้มาแล้ว โอ้โห ตรงนี้ก็มีซอมบี้แขวนคอด้วยนะครับ เอาจริงผมชอบรายละเอียดตรงนี้มากๆเลยนะ คือเขาดูใส่ใจดีนะครับ โอเค มีแค่อะไรนะ กระป๋องเปล่าเอาทิ้งแล้วกัน <laughs> มีปลากระป๋องให้เรากินปะเนี่ย โอเคครับ Hello มีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย ซอมบี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มีกล่องนะครับ โห ซอมบี้บนต้นไม้ก็มี โอ้ my god เอื้อ นี่ เอื้อ เอื้อ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อือหือ โอเคครับ พยายามงัดนะ เฮ้ย มีเสื้อให้เราใส่นะครับ โอเค เป็นเกราะนะ วันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับ โอเค เก็บไปหมดเลย เผื่อเราเอาไปซ่อมอะไรได้นะครับ โย่ หวัดดี พี่ซอมบี้ อือหือ คือเรายังขุดไม่ได้นะครับตอนนี้ เราสามารถคราฟของตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขุดหินไม่ได้ เอ้ย เซ็งเลย ซอมบี้เต็มเลยนะ เดี๋ยวผมจะไล่เก็บหินแถวนี้ก่อนนะครับ เก็บพวกไม้พวกหินอะไรอย่างงี้นะ เอาไว้ทำพวกขวานหรือว่าพวกอะไรนะที่ขุดหินนะครับ เอาไว้ขุดหินอะไรอย่างงี้นะ โอเค Here we go หวัดดีทุกคน มีซากสุนัขตายด้วย ผมว่าเอาจริงเกมนี้มันก็แอบหลอนอยู่นะครับ โล่งอก <laughs> กลับมาที่บ้านแล้ว โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลนะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้มีซอมบี้นะ เราเคลียร์ซอมบี้มาแล้ว แต่ที่อื่นนี่คืออันตรายจริงนะครับ โอเคครับ โป๊ะ ครับได้หรือยัง นี่ไม้ไม่พอ โอเคครับ อ่ะ เก็บ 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 เก็บให้หมดนะ ตัดไม้ โป๊ะ โป๊ะ ตัดให้หมดครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกินนะครับ อ่ะ เก็บไม้เอาไว้นะ เฮ้ย มีน้องกวาง เดี๋ยวเราจะมาทำเนื้อย่างก่อน ไม่เป็นไรนะครับ เรามีแบบเนื้อย่างอยู่แล้วนะ มีเนื้ออยู่แล้ว เหลือแค่แบบเราเอาไปย่างหรือว่าแบบทำอาหารกินอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ย ตอนนี้ยังคว้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย เสียดายอะ แล้วก็มีแปลงผักด้วยนะครับ เฮ้ย มีเยอะเลยนะ อ๋อ มันต้องกดแบบนี้นะครับ มันจะมีจุดที่ให้เราวางนะ โอเค วางตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค นี่ อ่ะ ให้เราทำอะไรเนี่ย สคริปต์แล้วกัน โอเคครับ ครับ อ่ะ ครับ แล้วตอนนี้ เราต้องรอเวลาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากรอเราก็ใช้เพชรไปเลย โอเคครับ ผมใช้เพชรเลยนะ เทค เราได้เนื้อย่างแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมากินสเต็กกันเลย อ๋อ กินสเต็กเพิ่มพลังกัน โอเคครับ นี่ ถ้าเรากินเนื้อสุกเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ HP นะครับ สามารถช่วยเราเพิ่ม HP ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถือว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะมากินเบอร์รี่กันต่อ โอเคครับ เบอร์รี่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรมากนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.